ศาสตร์มืดแห่งการชักใยคน มนุษย์ทุกคนต่างล็อกประตูหัวใจตัวเองไว้ด้วยความระวัง เราเรียกความรู้สึกที่ปกป้องตัวเองนี้ว่าเกราะป้องกันใจ เมื่อมีเกราะป้องกันใจขวางกั้นอยู่ เราไม่อาจจะขโมยหัวใจของอีกฝ่ายได้ และแน่นอนว่าทำให้เราชักจูงคนคนนั้นได้ยากขึ้นด้วย แต่ถ้าเรามีกุญแจที่ไขประตู หากเราสามารถเปิดประตูแล้วเดินเข้าๆออกๆได้ ในหัวใจของอีกฝ่าย เราย่อมเป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่รัก ขายอะไรก็มีแต่คนซื้อ สร้างความสัมพันธ์แบบเชื่อใจได้ จิตใจของอีกฝ่ายจะเป็นอย่างที่ใจเราคิดทุกอย่าง เขาจะทำทุกอย่างตามที่เราต้องการ โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังถูกชักนำอยู่ ความลับของความระแวดระวัง ลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง และดำเนินกิจการด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมานานหลายปี โดยที่คุณไม่จ้างพนักงานเลย แต่อยู่วันหนึ่งมีชาวต่างชาติที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง บอกว่าช่วยจ้างผมที และคุณจะทำอย่างไร ข้อ 1 ปฏิเสธ ข้อ 2 เพิกเฉย ข้อ 3 จ้างให้ทำงาน คนส่วนใหญ่คงเลือกข้อ 1 หรือว่าข้อ 2 ปฏิเสธ หรือว่าเพิกเฉย เพราะทุกคนมีความระวังโดยสัญชาตญาณ ความรู้สึกนี้เองจะปกป้องคุณจากอันตรายต่างๆ การไม่มีความรู้สึกระวังจะทำให้เราเดือดร้อน หากเราเป็นคนที่ตกลงกับทุกเรื่อง หรือว่าเซ็นชื่อในทุกสัญญาโดยไม่อ่านเลย ย่อมต้องเจอปัญหาอย่างแน่นอน ในทางกลับกัน บางครั้งความระวังก็อาจจะเป็นอุปสรรคในชีวิตคุณ เชื่อว่าคงมีคนจำนวนไม่น้อยที่กำลังกังวลว่าอยากจะลาออกจากบริษัทที่ทำอยู่ แต่การเปิดธุรกิจของตัวเองก็ไม่มีความแน่นอนเลย ก็เลยไม่กล้าลาออกสักที หรือว่าอยากจะไปจีบคนที่เราชอบ แต่อีกใจก็กลัวว่าจะถูกเกลียดและถูกปฏิเสธ นอกจากนี้คุณน่าจะเคยมีประสบการณ์ที่มีความรู้สึกระแวดระวัง ทำให้ตัวคุณไม่อาจจะสื่อสารออกไปได้ดั่งใจ ทั้งที่ฝึกมามากแล้ว ฝึกทักษะการพูด การเตรียมตัวต่างๆ งานขายไม่ใช่การพยายามขาย แต่คือการแก้ปัญหาให้กับลูกค้า เราจะต้องทำตัวเป็นประโยชน์กับลูกค้าให้ได้ แต่ลูกค้ากลับตั้งการ์ดป้องกันตัวอยู่ตลอด และไม่ฟังคุณพูดเลย เหตุการณ์แบบนี้ก็มักจะเจอได้บ่อยๆ ความรู้สึกระแวดระวังอาจจะช่วยปกป้องเรา แต่ขณะเดียวกันก็ขัดขวางเราด้วย ถ้าเรารู้จักเทคนิคใช้ความรู้สึกนี้ให้มันเป็นประโยชน์ มันจะกลายเป็นโล่ที่แข็งแกร่งได้ แต่หากใช้มันผิดวิธี มันจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่รั้งคุณเอาไว้ ความรู้สึกระวังตัวนี้น่าสนใจ และมันมีจุดอ่อนก็คือ เมื่อความรู้สึกระวังตัวคลายลงน้อยลงครั้งหนึ่งแล้ว เราจะเริ่มเชื่อใจอีกฝ่าย โดยปราศจากเงื่อนไข ช่องโหว่นี้จะช่วยลดระดับความยากในเกมชีวิตที่คุณกำลังดำเนินชีวิตอยู่มาก แม้แต่การขายก็เช่นเดียวกัน ว่ากันว่ายิ่งขี้ระแวงก็ยิ่งถูกหลอกง่ายจริงไหมครับ หากปลดเกราะป้องกันใจได้ คุณจะเปลี่ยนชีวิตของผู้อื่นให้ดีขึ้น หรือว่าแย่ลงได้อย่างง่ายดาย แน่นอนว่าถ้าเราควบคุมความรู้สึกระวังตัวของตัวเองได้ เราก็จะควบคุมชีวิตตัวเองได้ เช่นเดียวกัน คุณเคยสงสัยไหมว่าเรียนเทคนิคการสนทนามานักต่อนัก แต่ทำไมคุณยังชักจูงผู้อื่นไม่ได้ ก่อนอื่นขอให้คุณตอบคำถาม4ข้อดังต่อไปนี้ ข้อ 1 คุณเคยคิดว่าฉันอยากชักจูงคนได้บ้างไหม ข้อ 2 คุณเคยอ่านหนังสือเทคนิคการพูดหรือเปล่า ข้อ 3 คุณเคยอ่านหนังสือชื่อดังอย่างเช่น วิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดลคาร์เนกีไหม ข้อ 4 หลังจากอ่านแล้วคุณจูงใจคนได้ไหม ทักษะการจูงใจคนเป็นเรื่องยาก จึงอาจจะมีเพียงแค่ไม่กี่คนที่ใช้ความสามารถนี้ในการจูงใจผู้อื่นได้ วิธีพูดเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากต่อการชักจูงผู้คน แต่แค่คุณพูดเก่งอย่างเดียวก็ยังไม่พอ การสื่อสารไม่ใช่เรื่องของภาษา แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยา ดังนั้นการจะชักจูงคนได้จำเป็นต้องใช้เทคนิคทางจิตวิทยา คนที่สื่อสารไม่เก่งมักจะแก้ปัญหาโดยยึดตามหลักจิตวิทยา แต่ผลที่ได้กลับกลายเป็นการสื่อสารที่แย่กว่าเดิม แต่เพราะว่าการเรียนจิตวิทยาเป็นเรื่องสนุก จึงยังหมกมุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือ งานสัมมนาด้านจิตวิทยา เหตุการณ์แบบนี้กำลังเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า มีความรู้แต่ว่าไม่สามารถจูงใจใครได้ มันก็คล้ายกับวงจรอุบาท เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ยังชักจูงคนไม่ได้ แม้จะมีความรู้ในด้านจิตวิทยาก็คือ คุณยังทลายเกราะป้องกันใจของผู้อื่นไม่ได้นั่นเอง ร่างที่แท้จริงของเกราะป้องกันใจ ลองจินตนาการถึงภาพประตูดูนะครับ มีประตูอยู่ตรงหัวใจ เช่นเดียวกับคำกล่าวที่ว่า เปิดใจและปิดใจ เกราะป้องกันใจจึงเสมือนกับกลไกที่ทำหน้าที่ล็อกประตูหัวใจ ซึ่งทำงานผ่านสัญญาณเตือนภัยที่เรียกว่าความระวังนั่นเอง เมื่อความระวังส่งสัญญาณเตือนภัย ประตูใจก็จะถูกล็อก ปัญหาก็คือความรู้สึกระวังตัวนี้จะเกิดขึ้น โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ แม้แต่ผู้ฟังเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้แม้เราจะคิดว่าต้องปลดออก ก็มิอาจจะปลดเกราะป้องกันใจลงได้ และกลายเป็นว่าขังตัวเองเอาไว้เพื่อป้องกันจากศัตรูภายนอก แม้ใจเราจะคิดว่าอยากจะท้าทายสิ่งใหม่ แต่ตราบใดที่ความระวังยังส่งสัญญาณเตือนภัยมาจากจิตใต้สำนึก เกราะป้องกันใจของเราก็จะขังเราเอาไว้ไม่ให้เราก้าวออกไป เชื่อว่าทุกคนล้วนเคยมีประสบการณ์แบบนี้ เมื่อปิดใจคุณจะไม่อยากฟังความคิดเห็นของใคร แม้ว่านั่นจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าถูกต้องก็ตาม ไม่แค่นั้นคุณยังรู้สึกต่อต้านด้วย ความรู้สึกแบบนี้มักจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว บางครั้งเราจึงแสดงพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อตัวเองออกไป เช่นเราทุกคนล้วนถูกพ่อแม่หรือว่าครูบอกเอาว่าตั้งใจเรียนหน่อยสิ เราจึงสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมาแม้จะรู้ว่าควรจะตั้งใจเรียนก็ตามแต่เรากลับอยากโดดเรียนมากกว่าเดิม ในทางกลับกันหากทลายเกราะป้องกันใจได้ครั้งหนึ่งแล้วมนุษย์จะหมดความระวังอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อไม่มีเกราะป้องกันใจแล้วความผิดปกติหลายอย่างก็มักจะถูกมองข้ามไป เมื่อคนเราคลายความสงสัยลงแล้วเกิดความไว้วางใจมากขึ้น เราก็จะเริ่มเชื่อใจสิ่งนั้นยิ่งกว่าคนที่ไม่เคยรู้สึกสงสัยมาก่อน คุณจะต้องระวังให้ดีเพราะเมื่อใดที่คุณลดความระวังลงแล้วเปิดใจรับอีกฝ่าย คุณอาจจะเชื่อใจเขามากเกินไป นักต้มตุ๋นมักจะใช้เทคนิคนี้เปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นความไว้วางใจ การที่คุณตรวจสอบเพียงแค่ครั้งเดียวจึงไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยสำหรับทุกเรื่องที่คุณเปิดใจรับฟัง 2 เทคนิคสำคัญในการสนทนาเพื่อทลายเกราะป้องกันใจเรียกว่ากฎเมราเบียนและลำดับความสำคัญของข้อมูล เทคนิคที่ 1 กฎเมราเบียนก็คือกฎแห่งการสื่อสารที่ชี้ว่าความประทับใจจะถูกกำหนดโดยข้อมูลที่เรามองเห็นด้วยตา 55% ข้อมูลที่ได้จากการฟัง 38% และข้อมูลที่เป็นถ้อยคำ 7% ตามลำดับ จึงเป็นที่มาของคำกล่าวที่ว่าคนเรามักจะตัดสินกันที่ภายนอก การที่เราอ่านหนังสือเกี่ยวกับการสื่อสารมากมายแต่เรากลับสื่อสารชักจูงใจไม่ได้เป็นเพราะว่าเนื้อหาเกินครึ่งหรือทั้งหมดนี้เน้นไปที่ข้อมูลที่เป็นถ้อยคำซึ่งมีผลแค่การสื่อสารแค่ 7% เท่านั้น การทำแบบนี้จึงเป็นการเรียนรู้ที่ไร้ประสิทธิภาพ ในการทลายเกราะป้องกันใจก็เช่นกันเราไม่อาจจะชักจูงคนได้ด้วยคำพูดการนำเสนอว่าพูดประโยคแบบนี้สิมันจะเป็นที่นิยมทำให้มีคนออกมาอธิบายในทำนองนี้ผ่านหนังสือหรือว่าโซเชียลมีเดียกันมากมาย แต่เราก็จะต้องไม่ลืมความจริงที่ว่าสิ่งนี้เองเป็นเพียงแค่ผักดองที่กินแกล้มกับแกงกะหรี่เท่านั้น ต่อให้ผักดองอร่อยแค่ไหนแต่หากแกงและข้าวไม่อร่อยย่อมไม่มีใครพูดว่าแกงกะหรี่จานนี้อร่อย ในทางกลับกันต่อให้ผักดองรสชาติแย่แค่ไหนแต่ถ้าแกงและข้าวอร่อย ย่อมมีคนจำนวนไม่น้อยชมว่าแกงกะหรี่จานนี้อร่อย ใครที่คิดว่ากฎเมราเบียนจำยากเกินไปให้เปลี่ยนมาจำกฎแกงกะหรี่แทนครับ ข้อมูลที่เห็นด้วยตาก็คือแกงข้อมูลที่ได้จากการฟังก็คือข้าว ข้อมูลที่เป็นถ้อยคำก็คือผักดอง หากคุณอยากจะทำแกงกะหรี่ให้อร่อยคุณจะต้องใส่ใจที่แกงและข้าวและจึงค่อยเสริมให้อร่อยขึ้นด้วยผักดอง อย่าลืมว่าข้อมูลที่เป็นถ้อยคำเป็นเพียงแค่ตัวเสริมหรือว่าของแถมเท่านั้น จงลืมเทคนิคการพูดอย่างเช่นการใช้คำยกยออีกฝ่ายเช่นไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะไม่เคยรู้มาก่อนเลยวิเศษมากๆเซนดีจังอย่างนั้นเหรอ และการอธิบายเหตุผลทั้งหมด เพราะสิ่งเหล่านี้เปรียบได้กับผักดองเท่านั้นเพราะฉะนั้นอยากทำแกงกะหรี่ให้อร่อยให้แปะข้อความนี้ไว้ในครัวของหัวใจ การสื่อสารไม่ใช่เรื่องของภาษา แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยา ต่อให้เราใช้ถ้อยคำผิดหลักภาษา แต่หากถ่ายทอดความรู้สึกออกไปได้ง่าย ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การพัฒนาทักษะการสื่อสารจะต้องอาศัยการพัฒนาทักษะการแสดงออกด้วย ที่รับรู้ด้วยการมองและการฟัง การพูดถูกต้องตามหลักการจึงไม่ช่วยให้เกิดผลสำเร็จในการชักจูงใจและการสื่อสารเลย แทนที่คุณจะใส่ใจเรื่องนี้ควรจะขัดเกลารูปลักษณ์ภายนอก ในการพูดด้วยน้ำเสียงที่ฟังง่าย เลือกสถานที่ที่เหมาะแก่การพูดของคุณ หัวข้อของคุณ สิ่งเหล่านี้เป็นแกนและข้าวในการสื่อสาร เทคนิคที่2คือลำดับความสำคัญของข้อมูล สิ่งเหล่านี้ถือว่าสำคัญพอๆกับกฎเมราเบียน สิ่งนี้ก็คือข้อ 1 ใครเป็นคนพูด ข้อ 2 พูดเพื่ออะไร ข้อ 3 พูดอย่างไร ข้อ 4 พูดอะไร ลำดับเป็นตามนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ใครเป็นคนพูด สิ่งที่เห็นด้วยตามีความสำคัญมากกว่าการฟัง ใครเป็นคนพูด คือประเด็นสำคัญที่สุดในเชิงจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า Halo Effect ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ชี้ว่า เมื่อเราเห็นข้อดีอย่างหนึ่งของใครสักคน เราจะมองด้านอื่นๆของเขาดีตามไปด้วย สิ่งที่น่าสนใจในการสำรวจจากการวิจัย เขาศึกษาว่าทำไมผู้คนถึงให้คะแนนนักการเมืองที่มีหน้าตาที่ดี เมื่อถามเหตุผลว่าทำไมจึงให้คะแนนกับนักการเมืองที่หน้าตาดี มีคนตอบว่าเพราะหน้าตาดี ราว 14% ในขณะที่คนส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่าไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก เช่น เพราะมีนโยบายดี มีผลงานดี จึงสรุปว่ารูปลักษณ์ภายนอกส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี และการประเมินด้านอื่นในเชิงบวกไปด้วย นี่คืออิทธิพลของ Halo Effect สิ่งสำคัญที่สุดคือใครเป็นคนพูด เราจำเป็นจะต้องยอมรับข้อนี้ซะก่อน สิ่งสำคัญลำดับถัดมาก็คือพูดเพื่ออะไร ใช่ว่าคนหน้าตาดีจะได้รับการยอมรับไปซะหมด แน่นอนว่าคนเราย่อมไม่มีวันยอมรับความคิดเห็นที่เป็นเจตนาร้ายหรือว่าการเหยียดหยามหรอก การจะได้รับการยอมรับมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราพูดเพื่ออะไร มีวัตถุประสงค์อย่างไร และสื่อสารด้วยความตั้งใจเช่นไร เพราะความตั้งใจนี้มันจะแสดงออกทางสีหน้าและท่าทางโดยที่เราไม่รู้ตัว ในทางกลับกันคู่สนทนาก็จะจับบรรยากาศเหล่านั้น และพิจารณาอย่างละเอียด ผ่านตัวกรองที่เรียกว่าความระวังโดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน ลองนึกย้อนไปถึงสมัยเด็กดู ในโรงเรียนมีทั้งครูที่นักเรียนรัก และครูที่นักเรียนเกลียด ทั้งที่ทั้งสองคนก็ดุพอๆกัน ครูบางคนดุเพื่ออบรมลูกศิษย์ แต่บางคนดุเพื่อรักษาหน้าตาของตัวเอง จึงเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งคู่จะได้รับการชื่นชมจากลูกศิษย์ในแบบเดียวกัน ดังนั้นการพูดเพื่ออะไรมีความสำคัญรองจากใครเป็นคนพูด จงจำกฎข้อนี้เอาไว้ หากคุณคิดว่ายากจังต้องจำอะไรตั้งเยอะแยะ ข่าวดีก็คือคุณแค่จำลำดับความสำคัญทั้งสองอย่างนี้ก็เพียงพอแล้ว คุณแค่ต้องจำประเด็นทั้งสองอย่างที่ว่าใครเป็นคนพูดและพูดเพื่ออะไรก็จะช่วยสร้างความประทับใจได้เกือบสมบูรณ์แบบแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นหนังสือเกี่ยวกับการสื่อสารมากมายกลับอธิบายว่าต้องพูดอะไรต้องพูดอย่างไร เหมือนทำแกงกะหรี่แต่กลับอธิบายวิธีการนำผักดองและกระเทียมดองเพราะฉะนั้นคนเกินกว่าครึ่งบนโลกใบนี้กำลังเรียนรู้วิธีทำแกงกะหรี่จากหนังสือสอนทำของหมักดองวิธีนี้ย่อมไม่ช่วยให้เราทำแกงกะหรี่แสนอร่อยเป็น ดังนั้นต่อให้เรียนจิตวิทยาหรือว่าเทคนิคการโน้มน้าวใจก็ไม่ก่อให้เกิดผลสำเร็จได้จริง ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราสะสมความรู้เกี่ยวกับผักดองและกระเทียมดองมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะสำคัญตัวผิดไปว่าเราเตรียมพร้อมแล้วที่จะชักจูงจิตใจคน หากจากนี้ไปคุณมีโอกาสได้เรียนรู้เทคนิคการสื่อสารขอให้คุณพิจารณาว่านี่คือกระเทียมดองหรือว่าน้ำแกงในแกงกะหรี่ สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มผลลัพธ์จากการเรียนรู้อย่างก้าวกระโดด มีอีกปัจจัยหนึ่งนอกจากภาพลักษณ์และรูปร่างหน้าตาคือถ้าเกิดว่าคุณยิ่งคบหากับใครนานเท่าไหร่นิสัยจะกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกมากขึ้นทั้งนี้ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มใกล้ชิดและสนิทกับใครมากขึ้นทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงหากจะพูดว่าความประทับใจแรกพบคือทุกสิ่งทุกอย่างของการสื่อสารและโน้มน้าวใจ ไม่มีทางที่ใครสักคนจะกลายเป็นที่ชื่นชอบทั้งที่ความประทับใจครั้งแรกไม่ดีเลย สถานการณ์ที่ความประทับใจแรกไม่ดีเลยแต่พอได้พูดคุยกันก็หลงไหลในนิสัยที่ตรงข้ามกับภาพลักษณ์นั้นอาจจะพบได้บ่อยในซีรีส์แต่มันไม่ค่อยจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าเป็นเรื่องที่พบเจอได้ยากจึงถูกนำมาใช้เป็นฉากโรแมนติกในซีรีส์แทน จำสิ่งที่เรียกว่า Halo Effect ได้ไหมครับมันก็คือปรากฏการณ์ที่เมื่อเรามองเห็นข้อดีอะไรของใครสักคนเราก็จะเริ่มมองด้านอื่นๆของเขาดีตามไปด้วยเช่นแค่คนหน้าตาดีคุณก็มักจะคิดว่าต้องหัวดีหรือว่านิสัยดีตามไปด้วยถ้าอย่างนั้นความประทับใจแรกพบต้องเป็นคนที่มีหน้าตาดีเท่านั้นหรือเปล่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ซะทั้งหมดครับแล้วทำอย่างไรเราจึงจะสร้างความประทับใจแรกพบได้ ข้อ 1 สร้างความปลอดภัยซะก่อนทั้งเขาและเรา ข้อ 2 ปรับรูปลักษณ์ภายนอกให้ดูดีข้อ 3 ความเข้าใจผิด นี่คือคุณสมบัติสำคัญ 3 ข้อ คุณจะไม่ต้องใช้เทคนิคอื่นใดเลย ความรู้สึกปลอดภัยคือสิ่งที่สัมผัสได้โดยสัญชาตญาณ ในบรรดาคุณสมบัติทั้ง 3 ข้อสิ่งที่เป็นรากฐานสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัย คนเรามักจะเปิดใจให้กับคนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยไว้วางใจ ในทางกลับกันเราจะปิดใจและรู้สึกว่าระวังตัวกับคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย ความปลอดภัยในที่นี้หมายถึงการรู้สึกต่อผู้อื่นโดยสัญชาตญาณว่าอยู่กับคนคนนี้แล้วมีโอกาสอยู่รอดสูง ในทางกลับกันคนเราจะรู้สึกระวังตัวและเกลียดคนที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วมีโอกาสอยู่รอดต่ำ คุณเคยได้ยินคำว่าและพอไหมครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยิน เพราะว่าความรู้ด้านจิตวิทยาเป็นที่แพร่หลาย คำคำนี้ก็เริ่มกลายเป็นที่รู้จัก คำว่าและพอหมายถึงเทคนิคการสร้างสายสัมพันธ์กับผู้อื่นแบบเชื่อใจจากใจจริง ถ้ามองในแง่ของภาษาก็อาจจะไม่ผิด แต่เทคนิคการสร้างสายสัมพันธ์แบบเชื่อใจจากใจจริงหมายถึงอะไร คุณเคยรู้มากกว่านี้ไหม หากเราเข้าใจความหมายแบบกำกวมย่อมบอกไม่ได้ว่าจะสร้างความสัมพันธ์แบบเชื่อใจจากใจจริงได้ยังไง ในความจริงและพอก็คือการที่เรายอมรับโดยสัญชาตญาณว่าอยู่กับคนคนนี้สบายใจมีโอกาสอยู่รอดสูง และต้องทำยังไงจึงจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วมีโอกาสรอดสูง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลและสถานการณ์ เทคนิคการทำให้ตัวเองเป็นที่ชื่นชอบในหนังสือเกี่ยวกับความรักจิตวิทยาเป็นเพียงแค่การแนะนำรูปแบบพฤติกรรมในสถานการณ์จำกัดว่าถ้าทำแบบนี้จะช่วยให้อีกฝ่ายมีโอกาสรอดสูง หากเราใช้รูปแบบพฤติกรรมเหล่านั้นได้เหมาะกับสถานการณ์มันก็อาจจะได้ผลดี แต่คนที่ไม่เป็นที่ชื่นชอบมักจะไม่รู้ว่าต้องใช้เทคนิคเหล่านี้ในเวลาไหน เขามักจะใช้รูปแบบพฤติกรรมที่แนะนำในหนังสือความรักหรือจิตวิทยาในจังหวะที่ไม่เหมาะสมจึงจูงใจใครไม่ได้เลย ต่อไปนี้ถ้าคุณอยากจะชักจูงใครคน เวลาเจอผู้คนเราจะต้องคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้เขารู้สึกว่าเขามีโอกาสอยู่รอดสูง 2 เทคนิคสำคัญในการทลายเกราะป้องกันใจตั้งแต่แรกพบ ข้อ 1 การรักษาจังหวะให้เข้ากับอีกฝ่าย คุณลองปรับความเร็วในการพูดคุยให้เข้ากับอีกฝ่าย ไม่ใช่แค่ความเร็วเท่านั้น แต่ควรปรับจังหวะจะโคนให้ตรงกัน ปริมาณตัวอักษรที่พูดใน1นาที เรียกว่าความเร็ว ส่วนจังหวะจะโคนก็คือระยะเวลาและความถี่ หากถามอะไรไปแล้วอีกฝ่ายใช้เวลา1วินาทีก่อนที่จะตอบคุณ ก็ให้คุณหยุด1วินาทีแล้วค่อยตอบเช่นเดียวกัน คนที่สมองไวจะต้องระวังให้มาก เพราะการตอบอย่างรวดเร็วฉะฉานอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องและได้เปรียบเสมอไป หากคู่สนทนาหยุด1วินาทีก่อนตอบคำถาม แต่คุณกลับตอบสวนไปแบบทันควัน อาจจะทำให้เขาอึดอัดได้ ข้อ 2 ชิงเป็นฝ่ายแสดงความกังวลออกไปซะก่อน สิ่งที่อยากให้จำก็คือ ยิ่งคุณชิงก่อนยิ่งได้เปรียบ เวลาฟังคนพูดเกี่ยวกับธุรกิจขายตรงเป็นครั้งแรก ไม่ว่าใครก็คงรู้สึกกังวล จริงๆแล้วความกังวลไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าธุรกิจขายตรงฟังดูน่าสงสัยและน่ากลัว แต่เป็นเพราะว่าอีกฝ่ายไม่เคยทำธุรกิจนี้จึงรู้สึกกังวล สัญชาตญาณของเขาที่รับฟังเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจขายตรงมักจะส่งเสียงในใจว่าถ้าฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นแบบนี้ก็น่าจะดีชีวิตฉันน่าจะดีกว่านี้นะเอ๊ะแต่ตอนนี้ฉันก็มีเงินเพียงพอใช้นี่นา หากลงมือทำอะไรใหม่ๆและล้มเหลวจะทำยังไงอันตรายถ้าทำแบบนี้โอกาสรอดชีวิตก็อาจจะลดลงก็ได้ ถ้าเป็นคุณจะคลายความกังวลของอีกฝ่ายอย่างไร แนะนำครับก่อนอื่นให้พูดชิงว่าตัวเองก็เคยรู้สึกกังวลแบบนี้เหมือนกันก่อนที่อีกฝ่ายจะเอ่ยปากเข้า นี่เป็นเทคนิคที่ง่ายมากและใช้ได้กับสถานการณ์อื่นๆนอกเหนือจากการขายตรงด้วย การพูดว่าผมก็เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันครับ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่อีกฝ่ายกำลังรู้สึกอยู่ก็จะช่วยทำให้เขาเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อคุณได้ จากคนที่เขาคิดว่าน่าจะต้องระวังหรือเป็นศัตรูที่อยู่ๆก็จะพูดเรื่องน่าสงสัยจะกลายเป็นพวกพ้องผู้แนะแนวที่ไว้วางใจและเดินนำหน้าตัวเองอยู่หนึ่งก้าว ตัวอย่างตอนฟังเรื่องนี้ครั้งแรกผมเองก็ตื่นเต้นและกังวลมากไม่ว่าใครก็คงรู้สึกกลัวเมื่อมีคนชวนทำธุรกิจที่ไม่เคยทำมาก่อน ผมก็เลยคิดว่าถ้าคุณได้ฟังเรื่องนี้ก็คงกังวลเหมือนกันแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับเพราะว่ามันต่างจากสิ่งที่คุณเคยทำมาตลอด แต่ถ้าคุณยังไม่พอใจกับชีวิตในตอนนี้ก็ลองคิดในแง่ดีดูสิครับว่าความกังวลนี้เท่ากับโอกาสที่คุณจะได้ลองทำสิ่งใหม่ๆเราจะต้องกลบความกังวลใจของอีกฝ่ายด้วยการพูดว่าความกังวลที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องต้องคิดมากหรอก เมื่อพูดออกไปแบบนี้คุณจะถูกเปลี่ยนบทบาทให้เป็นพวกพ้องหรือเพื่อนที่ช่วยคลายความกังวลทันที ผลลัพธ์ที่ได้นอกจากจะทำให้อีกฝ่ายเปิดใจแล้วก็ยังทำให้เขาไว้วางใจเราอีกด้วย ต่อมาสิ่งที่คนเกลียดมากที่สุดในการเจรจาต่อรองหรือว่าโน้มน้าวใจเป็นสิ่งที่เรียบง่ายครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยต้องเช็คให้ดีทุกคนรู้ไหมว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดของงานขายก็คือการไม่มีกลิ่นปาก ต่อให้คุณเป็นคนที่พูดเก่งแค่ไหนแต่ถ้ามีกลิ่นปากก็คงไม่มีใครอยากฟังหรือต่อให้คุณหล่อสวยมากแค่ไหนแต่หากมีกลิ่นปากก็จบกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องแปรงฟันหลังกินอาหารเสมอและควรไปพบทันตแพทย์ทุกๆ3เดือน และสิ่งต่อมาที่ต้องให้ความสำคัญมันคือสิ่งที่เรียกกลับคืนมาไม่ได้ในการพบกันครั้งแรก วิธีใช้เรียกชื่อในครั้งแรกคือตัวกำหนดความสัมพันธ์ การเรียกชื่อคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราสนิทสนมกับใครบางคนตั้งแต่แรกพบ การถูกเรียกด้วยชื่อต้นหรือว่าชื่อเล่นจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าได้รับการยอมรับ ชื่อของตัวเองจะเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายฟังและสบายใจที่สุดดังนั้นเรามาฝึกเรียกชื่อผู้อื่นด้วยชื่อเล่นกัน และคุณก็ควรจะบอกให้คนอื่นเรียกคุณด้วยชื่อเล่นเช่นเดียวกันเช่นเพื่อนๆมักจะเรียกผมว่าธนุระซึ่งเป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่อต้นของคุณคุณเรียกผมแบบนี้ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณแนะนำตัวฉันเนี่ยชื่ออะไรและคุณเนี่ยชื่ออะไรอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด คำพูดที่ดีที่สุดซึ่งควรพูดกันกับคนที่พบกันครั้งแรก จงพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังคิด และแสดงออกว่าเราก็คิดแบบเดียวกัน ถ้าอีกฝ่ายมีท่าทีตื่นเต้น ห้ามพูดว่าตื่นเต้นเหรอครับ ต่อให้จริงๆแล้วคุณรู้สึกว่าชิลจนหลับตาได้ ก็ให้พูดออกไปว่าตื่นเต้นจังเลยนะครับ ปกติมาที่แบบนี้บ่อยไหมครับ กฎความประทับใจแรกพบก็คือทำให้เหมือนกับเขามากที่สุดทำให้เขารู้สึกปลอดภัยทำให้เขาต้องไม่แตกต่างกับเรา การพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายคิดและแสดงออก นอกจากจะสร้างความไว้ใจ ความปลอดภัย ให้เขารู้สึกว่าไม่ใช่แค่เราคนเดียว เราน่าจะเข้ากับคนคนนี้ได้ มันเป็นการส่งเสริมให้เกิดความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน ก็คือและพอนั่นเองทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคนนี้เข้าใจความรู้สึกของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ควรพูดเรื่องดินฟ้าอากาศ คุณควรจะพูดเรื่องที่อีกฝ่ายกำลังคิดและแสดงออก เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไว้วางใจคุณมากขึ้น เขารู้สึกปลอดภัย เขาจะทำตามสิ่งที่คุณต้องการแบบง่ายๆ และสบายๆ มีใครเห็นว่าเป็นประโยชน์บ้างครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ ขอบคุณครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ